เราก็อยู่ที่ตลาดปลาบางแสนกันนะ ก็จะพาไปดูว่ามีร้านอาหารอะไรอะที่น่ากินน่ากินบ้างมาแล้ว มาเลย อยู่นั้นเลยปลาหมึก ลองกินปลาหมึกไหมหมึกกระดึบ ดู ดู ลองไหม ราคาราคา ตัวนี้เท่าไหร่คะ อ๋อ ถ้าตัวร้อยห้าสิบมันเล็กกว่านี้เหรอคะ
นั่นไงกำลังจะออกมาแล้ว โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอกยังไงน้องก็ต้องตุยอยู่ดี อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอะ
เราจับทางด้านบนเนี้ยได้ แต่ว่า
อ๋อ
เราอย่าให้เขาขาดเพราะว่าปากเขาอยู่ตรงนี้ ใช่ตรงเนี้ยเขาจะกัด
อ๋อ
แต่ว่าตรงอื่นจับได้เลย ลูกค้าทานตาทานตาไหมครับ
ขอโทษนะ ทันตาไหมนะ
ทานตาได้ครับทานได้นะ
ไม่เอาตาเนาะ ไม่เอาค่ะ
กินแล้วมันดำใช่ไหม อ่ะตัวนี้ไม่ไม่ดำครับ เพราะว่าน้ำในตาหมึกเขาน้อยไม่เยอะครับใช่จะออกหวานนิด
อ๋อ
กินกินเอามาก็ได้ครับ ๆได้ครับ
ยูลองใช่ไหม
เพราะเพราะเพราะว่ามันมันจะไม่เหมือนกับหมึกกล้วยหมึกหอมหมึกหอมเขาหมึกกล้วยเขาจะตาใหญ่
โอเค ยูต้องลอง
น้ำเขาจะเยอะน้ำพวกหมึกอะไรพวกนี้ครับน้ำในตา
อ๋อ
อันนี้เป็นผงหมึก กับพวกอันนี้เขาตัวเนี้ยถ้าตกใจสุดขีดถึงจะพ่นหมึก
อ๋อจะไม่เหมือนได้แบบหมึกหมึกหมึกกล้วย
ใช่ครับ กับใช่ไม่เหมือนหมึกกล้วยถ้าหมึกกล้วยพอเราตักปุ๊บพ่นทันทีเลย
น้องยังเดินอยู่เลยอะ
ใช่อันนี้เราก็จะเอาหนังเขาออกนะที่ตัว แล้วเราค่อยเอาไปล้าง
วันนี้คนเยอะไหมคะ
เอ่อ วันธรรมดาจะคนไม่เยอะ ใช่ครับ จะเยอะเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวครับ ถ้าวันธรรมดาคนเงียบ <chuckles>
อ๋อเสาร์อาทิตย์มาไม่ไหวแน่
ใช่ครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ โอ้โฮ
อ้าว ใช่ปะพี่
ๆอันนี้เป็นอะไรคะ
น้ำมันงาของเกาหลีครับใช่
น้ำมันงาอ๋อ
มันจะหอมครับ <chuckles> แล้วก็โรยงาขาวคั่วครับ เขาก็จะดิ้นอีกนิดนึง ตอนที่เราใช้ตะเกียบเขาก็จะขยับอีก
โอเค
แล้วก็เราค่อยเราทานแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยสาหร่าย
ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ค่ะ นี่นี่ดูนะดูนะ คือยังกระดุกกระดิกอยู่นะเนี่ย เนี่ย ชิมอย่างนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยมันดูดกันอะ มันดึงดึงอะ เหมือน เหมือนหมึก เหมือนปลาหมึก อ๋อเนี่ย
เหมือนปลาหมึกแล้วก็คนกินก็เหมือนยักษ์
นี่เราเพิ่งได้ทำบุญมาตอนเช้า หืมจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วอร่อยอ่ะ
นั่นแหละ
อันนี้ก็คือแบบ ยังดุยดุยอยู่นะยังดึงดึงอยู่ใช่ปะเอ้ยยังขยับอยู่เลย เป็นไงคะ
เหนียวเลย
<laughs> ดึงดึงปะ ไปร้านต่อไป ไปร้านไหนดี วันนี้คนก็จะน้อยนะ เพราะว่าเป็นวันธรรมดา แต่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ยร้านก็จะเยอะกว่านี้อีก เห็นไหมนี่ ไหน เอออุนนี่ดีกว่าเอ้ย อุนนี่ อุนนี่หน่อยค่ะ
อืม จุ่ม อันนี้เราก็สั่งเป็นหอยสั่งมะระหนึ่งตัว แล้วก็อูนิ อีกสองตัว
อ๋อเปลือกมันแตกนี่นะ แต่ทุกอันนี่ตรงนี้มัน เฮ้ยแต่อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็ใส่ได้นะนะ อันนี้ก็ใส่ได้ ก็ของเข้าไปดิเอาตอนนี้ก็ได้
อยากกิน corn dog อะ นัดกิน corn dog ไหม corn dog ไส้กรอกปูอัดไส้กรอกชีสปูอัดชีสจัมโบ้ชีสไหม จัมโบ้ชีส เอาจัมโบ้ชีสอันหนึ่งค่ะ อร่อยนะ เราก็จะสั่งเป็นจัมโบ้ชีส
รับเป็นจัมโบ้ชีสใช่ไหมคะ
ค่ะ หนึ่งอันค่ะ มะเขือเทศ กับมายองเนส เรียบร้อยค่ะ ซื้อเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นตัวนี้มา อะไร กินไหม ไม่เอาเหรอ ทำไม ไหนป้าแผ่นน่ะ ทาโกไหมทาโก ทาโกยากิไหม อันนี้ก็จะมีหลายไส้เลยนะ มีครีมคัสตาร์ด มีเผือก มะพร้าวอ่อน ช็อกโกแลต ถั่วแดง มันม่วง แฮมชีส นูเทลล่า สังขยาใบเตย มัทฉะชาเขียว แล้วก็ชาไทย เห็นป้ายร้านด้วยดู ยูเอาอะไรมั่ง เอาไซส์ M กับไซส์ L ต่างกันยังไงคะ
ต่างกันที่ตัวหมึกค่ะ แต่ว่าวันนี้เหลือเป็นไซส์ M นะคะ
อ๋อ งั้นเอาไซส์ M ปลาหมึกค่ะ แล้วก
ทานนี่หรือกลับบ้านคะ
็ ทานนี่ค่ะ ปูไหม ปูนิ่ม ปูนิ่มไง แล้วก็ปูนิ่มอีกอันหนึ่งค่ะ
มีซอสเทอริยากิ spicy พริกไทยดำพริกเผาซอสแกงกะหรี่
ซอสอะไร เทอริยากิ เทอริยากิเอาใส่ปลาหมึกค่ะ แล้วก็ปูนิ่มเอาเป็นอะไรดี spicy ไหม ปูนิ่มเป็น spicy ค่ะ
สองร้อยแปดสิบแปดบาท อีกแผ่นหนึ่งนะคะ
อันนี้ยังไม่เรียกใช่ไหมคะ
อันนี้ปูนิ่ม ชิมก่อนชิมก่อน กิน
ปลาหมึกเทอริยากินะ
อืม ชอบชอบเทอริยากิอ๋อเทอริยากิอืมหอยสัง
สงสารแต่แม่ปลา
เคลียร์โต๊ะก่อน เคลียร์โต๊ะก่อนแฮป นี่คือเปลือกหอยของเรา เราจะเอากลับไปใส่ตู้ปลาทะเลที่บ้าน ขอพี่เขามานะเนี่ย ชิมคอนด็อกก่อน มันจะร้อนมากแน่เลยอะ
คำเดียวเลย
ร้อนไหมอะ
ไม่ร้อนหรอกพวกออกจากเตา
อืม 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 อร่อย
ข้างในแบบ
ไม่ร้อนอะไรดูควันสิ
เริ่ม
ชิม
เรา เงยเงย
อืม
ร้อน
อันนี้คือเปลือกปลา
ไม่ร้อนกูเอาเลย
เฮ้ย นี่เราจะชิมอันนี้ก่อน
มันเก้งมันมันต้องกัดมันไม่ออก มันออก
มันแข็งนะจี
ก็ต้องกัดเลย
เราจิ้มมาโชยุก่อน
ได้ ร้อน
มันหนึบหนึบอ่ะ เหมือนกิน เหนียวน้อยกว่าปลาหมึก มันเหนียวน้อยกว่าปลาหมึก ลองน้ำจิ้มซีฟู้ดมั่ง
ไปซื้อสาหร่ายที่บ้านยายเด้ง
คือถ้ามันโดนน้ำแข็งมันจะกรึบกรึบอ่ะ
ประเทศ
คือมันกรึบกรึบแค่บางชิ้นก็ไม่รู้นะ
มันแท่มากับ ถ้วยมา
แต่ว่ามันกรึบมากเลย อร่อย
อร่อย ต้องลองกินดู อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
มันนึบๆใช่ไหม
คนละรสชาติกับปลาหมึก
ไอ้ว่าอันนี้รสชาติอร่อยกว่า ปลาหมึกมันจะเหนียวเหนียวหน่อยเนาะ
ปลาหมึกมันเหนียวกว่า แต่อันนี้คือมันแบบ มันกรอบจริงนะลองกินดู ไม่เหมือนไม่เหมือนปลาหมึกที่เรากิน คือเรากินปลาหมึกแกะ
จะโดนมันจิ้มมือไหมอ่ะ อืม
อันนี้
เดี๋ยวชิมอูนิหน่อย
ชิมดู เดี๋ยว เป็นซีฟู้ด
อันนี้อร่อย นะจี อันนี้น่าจะเป็น อูนิไทย ยูเอาไม่ออก ครั้งแรกเลยนะของการกินอูนิไทย คือ มันจะเหมือนอูนิ อูนินอกไหมอะ ขอชิมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ครั้งแรกเลยนะ ของกินการกินแบบอูนิไทย ไม่รู้รสชาติ <laughs> เอาใหม่ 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 ให้มันเยอะกว่านี้หน่อยนึง เฮ้ย
เหมือนเดิม
ไม่มีรสชาติ
อืม แล้วปกติ
แต่ก็ไม่มีกลิ่นนะ
แล้วปกติกินมีรสชาติป่ะ
มันน่าจะสด ไหนขอลองตัวนี้ซิมันต่างกันไหม อันนี้อีกตัวหนึ่ง นี้เหลืองกว่า ขอลองหน่อย เดี๋ยวนะ ตัวเนี้ย ตัวนี้แข็งกว่า ตัวนี้นุ่มกว่า
อันไหนอร่อยแข็งกับนิ่ม
นุ่มๆอร่อยกว่า
เราก็ขอจบคลิปตลาดปลาบางแสนไว้เพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่อง Little World View กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าว่าเราจะพาไปที่ไหนกันจ้า บ๊ายบาย